ก็ ค้นข้อมูลนะคะ หาข้อมูลจากในอินเทอร์เน็ตแล้วก็สื่อต่างๆค่ะ BIDH ก็เป็นโรงพยาบาลที่น่าสนใจค่ะ ก็เลยลอง หาข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็เห็นว่าเป็นโรงพยาบาลที่มีทันตแพทย์สำหรับเด็กนะคะ แล้วก็มี การบริการทุกอย่างที่ดูค่อนข้างที่จะครบถ้วนเลยอะค่ะก้าวแรกที่เข้ามาเลยเนี่ยค่ะ ก็น่าอยู่มากเลยค่ะ ที่นี่บริการดีค่ะ ก็น่าอยู่สถานที่สะอาดค่ะ ดูแล้วไม่ได้กดดันบรรยากาศดูผ่อนคลายค่ะ แล้วคิดว่าน่าจะเหมาะกับลูกของเราแล้วก็ครอบครัวของเราค่ะ ก็จนพาน้องมาเจอกับคุณหมอนะคะ คุณหมอฟันหมอเด็กน่ารักมากค่ะ ดูแล้วคิดว่าน่าจะ ให้การดูแลของกับลูกเราอะค่ะได้ดีค่ะ ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วน้องเองเนี่ยก็ชอบแล้วก็มีความสุขที่ได้มาที่นี่ค่ะ ทุกครั้งที่จะต้องมาทำฟันเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกกังวลหรือกลัวอะไร น้องก็ happy กับการมาที่นี่มาเจอกับคุณหมอ แล้วก็พี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกท่านค่ะ ก็คิดว่าที่เนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่แม่เลือกไม่ผิดค่ะ แล้วก็ไม่ได้ผิดหวังอะไร แล้วก็คิดว่าจะมาที่นี่ต่อไปค่ะ ก็ฝากถึงผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะ โรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลที่ดีมากๆค่ะ แล้วก็สำหรับครอบครัวเราสำหรับตัวน้องเองเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่เป็นหนึ่งในใจของบ้านเราเลยค่ะ คุณหมอน่ารักนะคะ เจ้าหน้าที่ทุกท่านก็ให้บริการเป็นอย่างดีค่ะ สถานที่ก็สะอาดค่ะ ปลอดภัยค่ะ แล้วก็ตอบโจทย์กับทุกๆท่านเลย ไม่ว่าจะเป็นแค่ตัวของเด็กๆเองอะค่ะสำหรับผู้ใหญ่ผู้สูงอายุหรือใครก็สามารถมาใช้บริการที่นี่ได้ค่ะ ดีแบบประทับใจมากๆค่ะ
ที่นี่ BIDH.